ดินถิ่นแล้ง แห้งร้อน หินซ้อนทับ พืชสิ้นดับ กสิกรรม ไม่มีผล นิมิตรู้ภูเขาน้อย ในบัดดล สาธุชน สาธุทาน ก่อการบุญ ภูเขาน้อย เนินดิน พระชินสี นิมิตมี เห็นอุบัติ พุทธสถาน พุทธบุตร กองทัพธรรม สาธุการ แปลสถาน ร่วมทานเกิด ประเสริฐธรรม ธรรมสว่าง สว่างธรรม นำใจชี้ ธรณี แห่งเขาน้อย ดังพลอยใส พระพุทธจะอุบัติ ชัดในใจ หลอมรวมใส แซ่ซ้อง กองทัพธรรม จากบริเวณเนินดินหินทับซ้อนที่ชาวบ้านเดิมทำเกษตรกรรมไม่ได้ผล เนินหินสูงที่มองเห็นเช่นภูเขาน้อยกำพร้า และรายล้อมด้วยแมกไม้เบญจพรรณ ปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงสถานะเป็นธรณีสงฆ์ ได้บารมีนิมิตจิตธรรม ท่านพระอาจารย์วีระ คารโต ได้ตั้งจิตมั่นหลอมรวมเหล่าสาธุชน ผู้ประกอบด้วยบุพทาน อันชื่อว่าเป็นพุทธบุตร แม้อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน ผู้มีจิตควรได้รู้ ขอให้รู้ ผู้มีใจควรได้เห็นขอให้เห็นผู้มีบุพเพควรได้ร่วมขอให้ได้ร่วม ด้วยพลาและศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย พร้อมกันตั้งมั่นในจิตเป็นกองทัพธรรม จาคทานนำถวายที่ดินด้วยความบริบูรณ์สิ้น ที่ดินกำพร้าแห่งนี้ ได้เป็นธรณีสงฆ์และดำเนินการสร้างให้เป็นวัดขึ้นมาตามลำดับ การล่วงเลยมากว่าสี่ปี มีพระสงฆ์ร่วมดำเนินกิจทางพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่องตามอัตภาพราบรื่น ในฤดูที่แมกไม้ร่มรื่นเขียวขจี มีเพียงกุฏิหลังเล็กหลังน้อย ที่สร้างจากไม้ไผ่และไม้เบญจพรรณค่อยๆเติมเต็มตามกำลังของทุนทรัพย์ที่สาธุชน ได้ร่วมด้วยช่วยบริจาค เพื่อขยายและก่อผนังซีเมนต์ในบางส่วน กั้นแดดลมฝนได้บ้างตามกำลัง และเท่าที่ศรัทธาสาธุชนได้น้อมนำมาสร้างถวาย ในการฤดูฝนและช่วงที่มีพระสงฆ์ผู้จำพรรษา ตลอดถึงอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ได้ปฏิบัติความเพียร สู้กับความลำบากเป็นอย่างยิ่ง แม้แต่บริขาร ผ้านุ่งห่ม จีวร หนังสือและคัมภีร์ ล้วนเปียกปอนเสียหายสิ้น จากผลที่ทางวัดยังไม่มีศาลาอาคารรวมที่กว้างขวางพอเพื่อเป็นสถานที่ในการปฏิบัติศาสนกิจทำวัด อันพึงมีในอาราม ซึ่งเรียกว่า วิหาร หรือศาลาหอฉัน ที่สามารถอาศัยพักพิงให้พ้นอุปสรรคทั้งแดด ลม ฝน และอื่นๆได้ในขณะปฏิบัติธรรมกิจต่างๆ ทั้งนี้ ท่านพระอาจารย์วีระ คารโต เจ้าอาวาสวัดป่าสว่างธรรม แห่งนี้ จึงได้เริ่มทำการก่อสร้างศาลารวมกิจขึ้นหนึ่งหลัง ที่สามารถรับปริมาณจำนวนคนและช่วยป้องกันแดดลมฝนแด่คณะสงฆ์และพุทธบริษัทในขณะปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างมั่นคงปลอดภัย ด้วยหวังทุนทรัพย์ตามกำลังจากท่านทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยบุพทานและความพร้อม ร่วมสละจาคะทาน เป็นทุนเพื่อดำเนินการก่อสร้างในครั้งนี้อย่างต่อเนื่องจนแล้วเสร็จ ในการสละจาคะพลีทานของท่านในครั้งนี้ เป็นการให้ที่สำคัญและยิ่งใหญ่ เพื่อทำรงสืบสานพระพุทธศาสนาด้วยศรัทธาและเมตตาจิตอันบริสุทธิ์ โอกาสนี้ หากท่านประสงค์บริจาคร่วมทำบุญสมทบทุนกับทางวัด ท่านสามารถบริจาคได้ที่วัดป่าสว่างธรรม บ้านโศกรัง ตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ และขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ ทอดผ้าป่าสมทบกองบุญ งานบุญปฐมอาสน์สร้างศาลาการประเรียน หรืออาคารอาสน์สงฆ์เชิงถาวร หลังแรกของวัด ในวันอังคารที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป เวลา สิบนาฬิกา ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี และเปิดรับผ้าป่ากันหลอน ตลอดทั้งวัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม เจ็ด สาม หก แปด สี่ แปด หรือบริจาคได้ที่บัญชี พระอาจารย์วีระคารโต เจ้าอาวาส ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชี วีระเขียวคาม เลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ห้า สี่ ห้า
กุฏิหนึ่งสองสามเจ็ดแปดมีอยู่แปดหลัง แล้วสองหลังนึงยังไม่เสร็จขาดทุนทรัพย์ <laughs> และสองหลังนึงยังไม่เสร็จศาลาการประเรียนก็เทตอหม้อเดี๋ยวจะพาไปดู แต่ยังพวกคานเหล็กคานอะไรยังไม่มีเลยเทตอหม้อยกเสาเอกไว้เฉยๆว่าสงกรานต์นี่แหละสงกรานต์วันที่สิบหกเมษา พระป่าก็เชิญชวนญาติโยมผู้มีจิตศรัทธามาเริ่มต้นด้วยกัน วัดใหม่วัดป่าบุญสว่างธรรมสร้างใหม่ได้ประมาณสี่ปีสามารถบริจาคได้ที่บัญชีชื่อบัญชีก็ วีระเขียวคามถ้าบริจาคผ่านบัญชีก็ผ่านบัญชีเดียวเท่านั้น ญาติโยมร่วมด้วยช่วยกันคนละห้าบาทสิบบาทตามกำลังศรัทธาของเราขอเจริญพรสุดท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมผู้ที่กำลังคิดจะทำบุญหรือคนที่ทำบุญแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร้ยายมีมากไกลนอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโซ่โทษให้อย่าพานม่านให้อย่ามาเบียดให้สุขภาพแข็งแรงสุขหูสุขคนเด้อญาติโยมให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาสาธุสาธุสุขหูสุขคน
เพื่อความมั่นใจในการโอน โปรดตรวจสอบข้อมูลดังนี้ ชื่อธนาคาร ชื่อบัญชี หมายเลขบัญชี ที่ปรากฏหน้าจอกับบทความเสียงนี้ ต้องตรงกัน บัญชีรับบริจาคของทางวัด มีเพียงบัญชีเดียวเท่านั้น ขอเชิญพุทธบุตรทุกท่าน ร่วมสู่กองทัพธรรม ผู้เริ่มก่อตั้งสร้างปฐมอาสน์ศาสนสถาน ถวายทูลแท่น เป็นแก่น พระพุทโธ เป็นหน่อแก้วแห่งพระศาสนา ธำรงและสืบสานให้ถึงชั่วกาลนาน ผู้มีใจตั้งมั่น บริสุทธิ์ และมีใจมั่นอันประเสริฐ ควรได้รับการสรรเสริญ และกล่าวคำสาธุการ ขออนุโมทนาในศรัทธาและเมตตาจิตของทุกท่าน ในครั้งนี้